มาซื้อ Toyota Wish ครับกลางดึกครับรถบ้านแน่นอนอ่ะคันนี้เดี๋ยวฝากติดตามด้วยครับ ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพมหานคร เดี๋ยวผมจัดให้ คันนี้สวยมากนะครับ เป็นปี 06 แท้ด้วย เดี๋ยวขับกลับบ้านกันครับ อ่ะสำหรับ Toyota Wish นะครับ ก็ได้เปลี่ยนยางเพลาขับนะครับนี่ แล้วก็อะไหล่พวกยางฝาครอบวาล์วนะครับ เปลี่ยนให้ แล้วก็พวกบูทนะครับที่แตกนะครับรื้อมาแตกผมเปลี่ยนให้นะครับ ถ้าเจอว่ามันชำรุดนะครับ ที่รื้อออกมาคันนี้ฝากติดตามด้วยครับ วันนี้ผมมี Toyota Wish มาอีกแล้วครับ คันนี้เป็นปี 2006 นะครับ 2006 ก็เป็นตัว Minor Change แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็นตัว Q Limited นะครับ เพราะว่ามันจะมีซันรูฟมาให้ด้วย ก่อนที่จะไปดูรถคันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดติดตามช่อง 168 Channel ให้ผมด้วยนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 cc ครับ เกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับ Toyota Wish เนี่ยยังเป็นในเวทรุ่นของเกียร์ 4 สปีดอยู่ แต่ว่าในเรื่องของอัตราทด อัตรารอบเครื่อง การสิ้นเปลืองนะครับ ก็ไม่ได้เท่าไหร่นะครับ เพราะว่ามันไม่ได้เค้นเครื่องมาก รอบมันเหลือๆเลย แล้วก็ขับไกลเนี่ยค่อนข้างที่จะประหยัดน้ำมันกว่าขับในเมืองอยู่แล้วนะครับ เป็นสไตล์ของเครื่องใหญ่อยู่แล้วนะครับสำหรับตัวรถเนี่ยเป็น7ที่นั่ง แล้วก็บวกกับเครื่องยนต์เนี่ย 2,000 ซีซีเนี่ยผมว่ามันก็ match กัน balance กันอยู่แล้วสำหรับในเรื่องของเกียร์เนี่ยอัตราทดเกียร์เนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูรถเลยครับว่าจะสวยขนาดไหน ไปดูรถกันเลยครับสำหรับ Toyota Wish คันนี้ครับ คันนี้เป็นปี 2006 แท้นะครับ แตกต่างจากปี 04 ก็เรื่องของไฟหน้ากันชนกระจังหน้านะครับ แล้วก็ในเรื่องของเรือนไมล์จอแอร์นะครับ ก็แตกต่างกันออกไปนะครับ แล้วที่สำคัญรถคันนี้เป็นเบาะไฟฟ้าด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัว Limited นะครับ มันก็แตกต่างกันออกไปเยอะครับ ตั้งแต่เรื่องล้อแม็กนะครับ คันนี้ได้ยางใหม่ด้วยครับลูกค้า ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ จากช่อง YouTube 168 Channel ครับ รายงานรถตรงแน่นอนครับ ผมการันตีให้ได้ว่ารถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ แล้วที่สำคัญรถคันนี้ไม่เคยติดแก๊สด้วยครับลูกค้ารถพร้อมใช้งานครับ เป็นรถ 7 ที่นั่งที่ราคาจับต้องได้แล้วนะครับ จักรยานยนต์ก็แสนกว่าๆนะครับ คันนี้ผมขายอยู่ที่ 179,000 บาทครับนะครับ ได้ยางใหม่ไปใช้ด้วยนะครับสำหรับคันนี้เป็นสีบรอนซ์เดิมแท้จากโรงงานครับ แต่รถมีการเคลียร์สีบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะว่ารถคันนี้เมื่อก่อนพ่วงประกันชั้นหนึ่งตลอดนะครับ อาจจะโดนเม็ดหินสะเก็ดหินบ้างเป็นเรื่องปกตินะครับ แล้วเขาก็เคลมมานะครับ สีก็ค่อนข้างที่จะ 80%เลยทีเดียวนะครับ รถสวยนะ Toyota Wish เนี่ยออกแบบมาได้สวยมากนะครับ ผมชอบนะ โดยส่วนตัวของผมนะ ผมชอบ แต่ลูกค้านะครับ คนชอบก็เยอะนะครับ เพราะว่าเรื่องตอบโจทย์ในการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะดีมากนะครับ ทรงดีครับสำหรับ Toyota Wish นะครับ และที่สำคัญนะครับตัว Minor เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะครับโอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูห้องเครื่องก่อนครับ ก่อนที่จะไปดูรายละเอียดตัวรถครับสำหรับ Toyota Wish คันนี้ครับ คันนี้ก็ขัดไฟหน้าให้ใหม่แล้วนะครับ ตามสไตล์ตามอายุของตัวรถเลยนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อเสียของ Wish ก็คือยางแท่นเครื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ผมบอกตรงๆครับรายงานตรงๆเลย แล้วก็ฝาเครื่องนะครับ ก็จะเป็น ลายแบบนี้ทุกคันเพราะว่าเนื่องจากว่าท่อไอเสียมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับแต่คันนี้แก้ปัญหาโดยการที่ว่า พันใยแก้วเรียบร้อยนะครับนี่ครับลดความร้อนของท่อไอเสียนะครับไม่ให้ความร้อนกระจายขึ้นมาด้านห้องเครื่องนะครับเพราะว่าตรงนี้จะพันท่อไอเสียให้เรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับเอาไปใช้งานเลย เป็นทุกคันครับลูกค้าจริงๆอ่ะมันต้องพันอย่างนี้แหละถูกต้องแล้วนะครับเพราะว่าลดความร้อนในห้องเครื่องด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่ให้ท่อไอเสียนะครับเกิดความร้อนฟุ้งในห้องเครื่องประมาณนี้ครับแน่นอนครับเอาไปทำสีใหม่ก็ได้ครับสำหรับเรื่องฝารถคันนี้สีห้องเครื่องนะครับเป็นสีเดิมจากโรงงานนะครับด้านขวาของตัวรถครับก็เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับนี่รอยต่อเดิมจากโรงงานสีเดิมจากโรงงานครับนี่ฮะ สีเดิมจากโรงงานนะครับลูกค้า ดูก่อนนะครับโฟกัสให้ดูนะครับแล้วก็ในเรื่องของห้องเครื่องนะครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนครับด้านหน้านะครับสำหรับโครงสร้างของตัวรถข้างในนะครับเดิมรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนสำหรับคันหน้ามีลายคานบ้างเป็นเรื่องปกติของการใช้งานครับเพราะว่ารถรุ่นนี้นะครับคันหน้าห้องเครื่องนะครับตรงนี้มันจะชอบเปื้อนชอบดำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าตัวเลขยังอยู่ครบนะครับลูกค้า ตัวเลขยังอยู่ครบนะเนี่ย ตัวเลขยังอยู่ครบครับคันหน้ารูกลมครับ นะครับอ่ะโอเคด้านซ้ายของตัวรถครับห้องเครื่องเดิมครับเม็ดอาร์คยังอยู่ครบหมดนะครับ สีตรงนี้ของเดิมจากโรงงานครับนะครับผมก็ยังไม่กล้าทำความสะอาดลึกขนาดไหนนะครับเพราะว่าในเรื่องของ Toyota Wish ก็ ระบบไฟฟ้าค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับแนะนำคือเป่าฝุ่นเช็ดฝุ่น จากการใช้งานแค่นั้นก็พอครับนะครับไฟหน้านะครับเป็นไฟหน้าแท้นะครับแท้ของ Toyota นะครับเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับแบตเตอรี่ใช้งานได้ดีครับนะครับจอดเป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์ก็สตาร์ทติดครับแล้วก็ในเรื่องของไดชาร์จนะครับไดชาร์จเนี่ยผมเพิ่งแก้ไขมาให้นะครับเปลี่ยนถ่านไดชาร์จให้ใหม่เนื่องจากว่าถ่านไดชาร์จหมดตามอายุของการใช้งานนะครับก็ service ให้แล้วเรื่องของช่วงล่างนะครับแน่นครับช่วงล่างดีนะครับก็ได้เปลี่ยนลูกหมากบางตัวนะครับแล้วก็ในเรื่องของ เพลาขับอาจจะระบีให้ใหม่แล้วเปลี่ยนยางหุ้มเพลาขับให้ใหม่ครับนะครับคันนี้ story อาจจะน้อยครับเพราะว่ารถผมเยอะมากแล้วงานผมเยอะมากครับแต่ว่าถ้าลูกค้าอยากตรวจสอบว่าเปลี่ยนจริงไหมให้ช่างที่รู้ใจของลูกค้ามาตรวจสอบได้เลยครับนะครับตามที่ผมรายงานตรงๆนะครับแค่นั้นเองนะครับแล้วก็เรื่องของระบบไฟฟ้าไม่ต้องห่วงครับฝากระโปรงก็สติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับสติกเกอร์บอกเบอร์ แอร์นะครับของแอร์ 134A นะครับอันนี้ยังอยู่ครบครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับไม่มีชนหนักแน่นอนอันนี้ผมการันตีให้ได้ผ่านช่อง YouTube 168 Channel ครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านหลังของตัวรถกันครับสำหรับด้านหลังของตัวรถคันนี้ครับคันนี้มีกล้องหลังให้ด้วยนะครับสามารถใส่เกียร์ถอยหลังแล้วก็ กล้องก็ขึ้นโชว์ได้เลยนะครับตัวโลโก้นะครับก็จะเป็นตัว Q ท็อปสุดของตัว Limited นะครับ 2.0Q VVTi Limited นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีหลังคาซันรูฟด้วยนะครับ ระบบไฟฟ้าใช้งานได้ครบหมดครับ แล้วก็มีระบบ VSC ให้ด้วย ระบบ VSC คือ Traction Control กันลื่นไถลของตัวรถครับนะครับ การรถเสียหลักอะไรเงี้ยครับ มันจะตัดระบบทั้งหมดเลย ตัดระบบคันเร่งทั้งหมด คือตรงเนี้ยรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็นระบบไฟฟ้า ออปชันก็ค่อนข้างที่จะครบมากพอสมควรครับ คันนี้มีระบบเบรก ABS และมี Airbag ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็นตัวท็อปสุดนะครับ Wish ส่วนใหญ่นะครับก็มีระบบเบรก ABS แล้วก็มี Airbag อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของกระจกก็จะเป็นกระจกออโต้ทั้ง 4 บานครับนะครับ สามารถเซตระบบได้ตลอดเวลานะครับสำหรับ Toyota Wish จริงๆ กระจกอะครับลูกค้าบอกว่าเสียว่าเสียสวิตช์เสียงั้นไม่เสียนะครับ เพราะว่าระบบมันเซตได้นะครับสำหรับตัวนี้ค่อนข้างที่จะเหนียวครับเรื่องระบบไฟฟ้านะครับสำหรับไฟด้านหลังนะครับของตัวนี้นะครับก็จะเป็น LED ให้แล้วนะครับ ไฟด้านหลังเป็น LED นะครับลูกค้านะฮะออปชันค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับ แล้วก็มีวิงหลังให้ด้วยนะครับ สีตัวรถนะครับก็ตามอายุการใช้งานเลยครับ มีตำหนิบ้างนะครับ สีผมให้ 80%นะครับ อันนี้ผมไม่ให้ 100%นะครับ แต่ไม่ได้มีผลต่อการขับขี่แน่นอนครับ เพราะว่ารถคันนี้เครื่องดีช่วงล่างดีนะครับ ที่สำคัญยางใหม่ด้วยเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูครับสำหรับในเรื่องของล้อแม็กนะครับ คันนี้เป็นยางใหม่นะครับ ปี 2023 นะครับสำหรับ Toyota Wish เนี่ย ถ้าตัวท็อปสุดหรือตัว Minor จะเป็นยางขอบ 17 นิ้วนะครับ เบอร์ยาง 215 50 R17 ครับ ตามสเปคของโรงงานที่เขาให้ไว้นะครับสำหรับล้อแม็กเนี่ยดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะสวยนะทำให้รู้ว่ารถคันนี้เป็นปี 06 กันชนหน้าของ Minor Change มันแตกต่างจากตัว 2004 แยกออกได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูภายในครับ สำหรับภายในของรถคันนี้นะครับก็ตามอายุการใช้งานเลยนะครับแต่ออปชันคันนี้ดีมากๆนะครับเพราะว่ารถคันนี้ไมล์202,000เป็นไมล์แท้ด้วยนะครับลูกค้าสามารถเช็คศูนย์ได้เลยนะครับรถคันนี้ไมล์แท้ด้วยนะครับแต่ที่สำคัญรถเก่าเขาไม่ค่อยเข้าศูนย์กันแล้ว อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับผมเป็นคนตรงไปตรงมาอยู่แล้วครับลูกค้าแต่รถตอบโจทย์ในการใช้งานมากๆครับเพราะว่ารถคันนี้เป็นรุ่น multifunction ที่พวงมาลัยครับมีแอร์แบ็กคู่หน้าให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมโฟกัสให้ดูนะเอาภาพแบบสดๆชัดๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของออปชันนะครับก็ในเรื่องของกระจกนะครับมีพับข้างไฟฟ้านะครับกระจกใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับพับข้างปรับข้างไฟฟ้าครับนะครับแล้วก็รุ่นนี้นะครับตัว Limited นะครับก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าเบาะปรับไฟฟ้านะครับด้านหน้านะครับของฝั่งคนขับนะครับเบาะก็จะเป็นเบาะหนังแท้ครับจากโรงงานนะครับ เบาะรุ่นนี้เป็นเบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับเบาะก็จะมีลวดลายบ้างนะครับเพราะว่าเป็นสีเบาะหนังแท้เลยนะครับเบาะไม่ได้ขาดครับเพียงแต่ว่าสีมันลอกแค่นั้นเองครับอันนี้ผมรายงานตรงๆนะครับลูกค้าแล้วก็ minor change นะครับจะแตกต่างกันที่เรือนไมล์เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ นี่ครับเรือนไมล์ minor change นะครับมันจะออกสีส้มๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวปี 2004 เนี่ยมันจะออกสีฟ้าๆนวลๆขาวๆนะครับแต่ตัว minor change ก็จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์เหมือนกันครับในรุ่นของ minor change กับรุ่นของปี 2004 เหมือนกันเลยนะครับแต่ในเรื่องของจอแอร์เนี่ยคนละแบบครับเพราะจอแอร์นะครับปรับอุณหภูมิก็คือหมุนตรงนี้นะครับแต่ถ้าเป็น 2004 ก็คือกดเอานะครับควบคุมเอาเป็นแอร์ออโต้ครับใช้งานได้ครบหมดเลยนะครับเรื่องระบบไฟระบบแอร์นะครับแล้วก็แอร์แบ็กอยู่ฝั่งนี้นะครับแล้วก็ข้อเสียของ Toyota Wish คือเรื่องของ ฟังก์ชันตรงนี้นะครับ ในเรื่องของช่องแอร์เนี่ย Toyota Wish ชอบเสียอยู่แล้วนะครับ เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ โอเคนะ แต่อันนี้ก็ถือว่าสวยงามนะครับ สวยงามแล้วก็จะมีตรงนี้ที่มีตำหนินะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ book service book คู่มือนะครับ ตรงนี้ยังอยู่ครบหมดนะครับ เพราะว่ารถคันนี้เป็นรถบ้านจริง ๆ นะครับ คอนโซลสวยครับ ไม่มีอะไรแตก ไม่มีอะไรหักประมาณนี้ ก็จะมีช่องแอร์ฝั่งนี้แค่นั้นเองครับนะครับ คอนโซลสวยนะครับ ลูกค้า รุ่นนี้น่าจะมีจอมาให้ด้วยนะครับ จอก็จะอยู่ด้านในนะครับ กล้องหน้ารถนะครับนี่ คือผมก็ไม่ได้ใส่ไว้นะครับ แต่ติดนะครับ ติดบันทึกได้ปกติเลยนะครับ ผมไม่ได้ต่อไว้ครับนะครับ ไม่ได้ต่อไว้เพราะว่ามันหลอกตานะครับ ลูกค้า แล้วก็ในเรื่องของหลังคาซันรูฟครับ หลังคาซันรูฟใช้งานได้ครบหมดนะครับ ปกติเลย หลังคา moonroof เดี๋ยวผม test ระบบไฟฟ้าให้ดูอีกทีนึง เดี๋ยวดูรายละเอียดเรื่องตัวรถก่อนครับนะครับ แล้วก็เม็ดอาร์คนะครับไม่เคยถอดด้วย รถคันนี้เม็ดอาร์คจะสวยแบบนี้นะครับ ทั้งคันนะครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานทั้งคัน นะครับ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็แผงประตูด้านหลังนะครับ สวยนะครับ แล้วก็จะมีที่วางแก้วนะครับ ที่ติดตั้งเพิ่มเติมขึ้นมาให้ นะครับ พร้อมใช้งานแล้วก็กระจกระบบออโต้ใช้งานได้ครบหมดครับ แล้วก็ลวดลายดีไซน์ของข้างในนะครับ ก็จะเป็นลาย Kevlar นะครับ ที่จากโรงงาน ประตูของด้านขวานะครับ ประตูไม่เคยขยับนะครับสำหรับเรื่องตัวน็อตนะครับ นี่ครับซิลิโคนเดิมจากโรงงานทั้งหมดนะครับ กระเป๋าเบาะด้านหลังค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ นี่ฮะสมบูรณ์แบบนะครับ ที่ห้อยของนะครับ สมบูรณ์แบบ นะครับ แล้วก็วิทนะครับ ผมชอบมากเลยเบาะตอนกลางนะครับ ของคนนั่งตอนหลังเนี่ย ก็คือแยกออกนะครับ สามารถเดินเข้าไปได้นะครับ ดีกว่า Space Wagon นะ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ Space Wagon เบาะมันจะเต็มนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปทำเบาะเพิ่มเติมตรงนี้นะครับ สามารถทำได้นะครับ ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไร โอเค มาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ขึ้นฝั่งนี้ก็ได้ เบาะคนนั่งตอนหลังค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ลูกค้า เบาะไม่ค่อยได้มีคนนั่งเลยนะครับ ค่อนข้างจะสวยเลย แต่วิทเนี่ยมันสามารถติดตั้งระบบแอร์ตรงนี้ให้ได้นะครับ เพราะว่ามันสามารถมีช่องแอร์ตรงนี้นะ ไว้ให้ติดตั้งเพิ่มเติมให้ได้นะครับ ข้อเสียของวิทแต่เราสามารถติดตั้งพัดลมเพดานได้นี่ครับฝ้าเพดานสวยนะครับวิทคันนี้ฝ้าเพดานสวย โอเคนะตำหนิเบาะก็จะมีลวดลายแตกบ้างนิดหน่อยครับนิดหน่อยนะครับ แต่เบาะไม่ขาดนะครับ แล้วก็เบาะด้านหลังสวยนะครับ เบาะด้านหลังสวยเลย ไปดูด้านซ้ายของตัวรถกันครับ มาดูด้านซ้ายของตัวรถครับ แผงประตูสวยนะครับ แล้วก็ลวดลายยังสมบูรณ์อยู่นะครับ ร่องรอยการใช้งานเนี่ยค่อนข้างที่จะมีบ้างครับ แต่ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดจนเกินไปนะครับ รถมือ2นะครับ ผมแจ้งตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของตรงนี้ครับ เม็ดอาร์คเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบครับ ซอกเดิมนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ รถไม่มีชนหนักแน่นอน บานพับเดิมนะครับน็อตแก้มตรงนี้นะครับ สวยนะครับน็อตแก้มสวยนะครับ แล้วก็ ดูครับดูใกล้ๆก่อนนะครับ น็อตไม่เคยถอดนะครับแล้วก็บานพับเดิมจากโรงงานยังอยู่ครบครับแล้วก็มาดูในส่วนของตรงนี้ครับประตูไม่เคยถอดนะครับลูกค้า ประตูไม่เคยถอดนะครับรถไม่มีอุบัติเหตุหนักแน่นอนครับตรงนี้จะเป็นสีเดิมจากโรงงานครับมีมอกจากโรงงานนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับเพจยังอยู่ครบหมดนะครับตรงนี้เป็นเพจเดิมแท้ไม่มีรอยแกะนะครับเพราะว่าตรงนี้สีเดิมจากโรงงานแน่นอนครับแผงประตูด้านหลังนะครับด้านหลังซ้ายค่อนข้างจะสวยงามเลย นะครับแล้วก็ตรงนี้ครับเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับเดี๋ยวผมมาใส่ทีหลังแล้วกันนึกไว้ก่อนเม็ดอาร์คเดิมยังอยู่ครบหมดนะครับลูกค้ารถไม่มีชนหนักแน่นอนอันนี้ผมรายงานตรงๆครับตรงนี้เป็นสีเดิมแท้จากโรงงานเลยนะครับเบาะคนนั่งตอนหลังสวยครับนะครับเดี๋ยวผมใส่ยางทีหลังแล้วกัน ไปกันรวดเร็วนิดนึงกลัวฝนตกนะครับด้านหลังนะครับกระจกแท้นะครับกระจกแท้ นี่ โช้คฝาหลังก็ยังดีอยู่นะครับลูกค้า แล้วก็ด้านหลังก็จะมี ดับเพลิงมาให้ด้วยนะครับตรงนี้เอาไว้นะครับสำคัญตัวเบาะด้านหลังนะครับตรงนี้ก็สามารถพับลงไปได้นะครับลูกค้า นะครับพับลงไปได้ปรับระดับได้นะครับ ดึงสองขยักนะครับนี่ ดึงสองขยักนะครับอันนี้แค่พับลงไปนะครับแค่ขยับนะครับแต่ถ้าจะพับลงไปอีกก็ดึงลงไปอีกนะครับ นี่ฮะ พับลงไปได้นะครับลูกค้าเบาะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ โอเคสวยนะ สวยครับร่องรอยในการใช้งานข้างหลังนะครับช่องเก็บของข้างหลังค่อนข้างจะสวยเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีชนท้ายนะครับนี่ครับรอยต่อเดิมจากโรงงานทั้งหมดครับถ่ายให้ดูแบบชัดๆเลยนะครับตรงนี้ช่องเก็บสัมภาระด้านหลัง แล้วก็ไม่มีรอยเจาะถังแก๊สครับลูกค้าเพราะว่ารถคันนี้ไม่มีการติดแก๊สมาก่อนนะครับ ไฟหลังก็ติดนะครับ ระบบไฟค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ครับนะครับระบบไฟค่อนข้างที่จะสมบูรณ์แล้วก็สวยงามนะครับในเรื่องของภายใน นะครับแล้วก็ด้านหลังนะครับน็อตฝาหลังไม่เคยถอดนะครับเป็นน็อตเดิมจากโรงงานนะครับ พับเดิมนะครับไม่มีชนท้ายไม่มีชนหนักครับเม็ดอาร์คเดิมรอยต่อเดิมครับรายงานตรงแน่นอนนะครับคันนี้ 179,000 บาท ฝั่งนี้นะครับพับเดิมจากโรงงานครับไม่มีการชนหนักแน่นอนนะครับ ฝาหลังปิดนุ่มนะครับลูกค้าฝาหลังจะเป็นฝาหลังเดิม นี่ครับปิดครั้งเดียวอยู่นะครับปิดครั้งเดียวอยู่เลยสำหรับ Toyota Wish คันนี้ยางใหม่ทั้ง4เส้นครับเป็นยางดันลอปนะครับยางใหม่ๆยางดันลอปเลยเพิ่งเปลี่ยนมาเมื่อปี 2023 นะครับปีเดียวแต่รถวิ่งน้อยมาก นะครับปีเดียวเปลี่ยนมาวิ่งน้อยมากดอกหนาเต็มๆครับยางใหม่ๆนะครับอันนี้ยางใหม่ๆเลย เสน่ห์ของรถคันนี้ได้ยางใหม่ด้วยนะครับสุดคุ้มมาก อ่ะโอเคครับรายงานตรงรีวิวชัดเจนกับ Toyota Wish นะครับคันนี้ 179,000 บาทครับผมจะพามาลองระบบไฟฟ้ากันนะครับคันนี้สีค่อนข้างที่จะ 80% เลยทีเดียวนะครับก็ไม่ได้มีผลต่อการใช้งานขอให้เครื่องดีแน่นอนนะครับแล้วก็รถไม่มีชนหนักนะครับปัจจัยหลักที่ซื้อรถมือ2เนี่ยก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์ในเรื่องของเกียร์ในเรื่องของบอดี้นะครับขอให้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อจมน้ำแค่นั้นก็ดีใจแล้วนะครับสำหรับเรื่องรถมือ2คันนี้ผมการันตีครับให้ช่างตรวจสอบได้เลยนะครับรายงานตรงรีวิวชัดเจนแน่นอนนะครับสำหรับตัวผมนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะพาไปลองระบบไฟฟ้ากัน โอเค ผมขออนุญาตเปิดแอร์กันครับ ร้อนมากนะครับ คันนี้แอร์เย็นนะครับ ลูกค้าพวงมาลัยสวยนะสำหรับตัว Minor Change นะครับ ก็จะมีmultifunction ที่พวงมาลัยให้ด้วยนะครับ แต่ตรงนี้ เปลี่ยน CD มาใหม่ เดี๋ยวลูกค้าต้องไปเซตอีกทีนึงแล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ต่อให้นะครับ อันนี้ผมแจ้งก่อนนะครับ แล้วก็ในเรื่องของไมล์เรือนไมล์เนี่ยรถคันนี้สวยนะ เพราะว่าไมล์เป็นตัว Minor Change นะครับสำหรับตัวรถ ผมจะพามาลอง test เรื่องระบบไฟฟ้าก่อน นะครับ คันนี้ก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ เรื่องระบบไฟฟ้าเบาะปรับขึ้นลงได้ปกตินะครับ ปรับเอนได้นะครับ สำหรับเรื่องกระจกนะครับ ตรงนี้ด้านขวา พับได้นะครับสองข้างเลยนะครับ นี่ครับ พับได้ปลดออกได้ครับ นี่ครับ แล้วก็ปรับ ทัศนวิสัยนะครับ ปรับได้หมดเลย โอเค ด้านซ้าย ปรับได้หมดนะครับ ขึ้นลงซ้ายขวาปรับได้หมดเลยนะครับ กระจกใช้ได้นะครับ ลื่นดีนะครับ ขึ้นลงได้ปกตินะครับ ด้านหลังนะครับใช้ได้ครับ ปกติเลยนะครับ บานใหญ่นะ กระจกวิดบานใหญ่มากนะครับ กระจกหลัง ด้านขวามาดูด้านขวานะครับ ขึ้นลงได้ปกติ นี่ครับ บานใหญ่แล้วมอเตอร์ไม่ฝืดด้วยนะครับ โอเค สวยนะ พร้อมใช้มากนะครับสำหรับหลังคาสลูปนะครับ หลังคากระดกได้นะครับ กระดกได้ปกตินะครับ นี่ครับ เปิดได้ปกติเลย นี่ครับ ใช้งานได้ปกติครับ น้ำไม่รั่วนะครับ ลูกค้า น้ำไม่รั่วนะครับ ถึงน้ำมันจะซึมได้เนี่ย มันก็จะมีรางน้ำของเขาอยู่นะครับ นี่ครับ ม่านสมบูรณ์นะครับ ม่านก็สมบูรณ์ สามารถเลื่อนได้ง่าย ๆเลยนะครับ โอเค ระบบไฟฟ้านะครับ ติดหมดนะครับ เป็นหลอด LED นะครับ ตัวนี้ก็จะมีไฟส่อง เขาเรียกว่าไฟเกรนะครับ ไฟโรแมนติกนะครับ ส่องเข้าตรงนี้นะครับ เหมือนรถสไตล์รถยุโรปเลยนะครับ มันจะดูหรูนะครับ ดูมีราคานะครับ ก็จะประมาณนี้ ตอบโจทย์ต่อการใช้งาน ไฟโรแมนติกมากนะครับ มองไปด้านหลังนะครับ ค่อนข้างที่จะใกล้ไกลมากนะ ก็คือมันกว้างมากนะครับ ผมชอบมากเลยสำหรับ Toyota Wish มันเป็น 7 ที่นั่งที่ราคาจับต้องได้นะครับ ลูกค้าสำหรับในเรื่องของราคาแสนกว่าบาทในรถ 7 ที่นั่งนะครับ ถ้าอยากติดตั้งแอร์เพิ่มเติมติดตั้งได้ครับสำหรับตัวแอร์หลังนะครับสำหรับ Toyota Wish ก็มีคนไปติดตั้งนะครับทำได้ครับ อันนี้ทำได้เพราะว่ามันจะมีช่องแอร์มาเพื่อรองรับ ให้เราติดตั้งเพิ่มเติมอยู่นะครับ มันจะมีพื้นที่ติดตั้งอยู่นะครับ ถ้าไม่ติดตั้งมันจะมีพัดลมขายนะครับ ลองไปเช็คดูแล้วกันนะครับ พัดลมมันก็สามารถดึงดูดความเย็นจากข้างหน้าไปข้างหลังได้ ข้อเสียของวิทคือไม่มีแอร์หลังแค่นั้นเอง แต่รถมันน่าใช้ครับ เพราะว่ามันเป็นรถแบรนด์ตลาดแล้วนะครับ อ่ะโอเค คันนี้แน่นอนครับ เครื่องดีเกียร์ดีแน่นอนนะครับ โอเค พวงมาลัย power นะครับตอบสนองได้ดีนะครับ ช่วงล่างไม่มีดัง เกียร์ตรงนี้นะครับ จะเป็นเกียร์ที่สามารถขึ้นบวกลบได้นะครับ สามารถปรับเป็นตัวโหมดสปอร์ตแล้วเป็นตัว shift นะครับ สามารถบวกลบได้นะครับ นี่ฮะ โอเค สามารถปรับเป็นโหมด manual ได้นะครับ ก็ขับสนุกครับ ตอนนี้ผมสตาร์ทฟังเสียงเครื่องยนต์อยู่นะครับ เพื่อที่จะให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ก็คือในเรื่องของเครื่องยนต์เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคเลย เครื่องไม่มีเคกนะครับ เครื่องยนต์เสียงเงียบมาก นุ่มนวลมาก คอมแอร์ตัดปกติ แล้วผมเปิดแอร์อยู่นะครับ ตอนนี้คอมแอร์ไม่มีหอนนะครับ ปั๊ม power ไม่หอนนะครับ เนี่ยค่อนข้างที่จะโอเคมากนะครับ แล้วก็ในเรื่องของคานหน้านะครับ คานหน้าตัวเลขก็ยังอยู่ครบหมดนะครับ รถไม่มีชนหนักครับลูกค้า แบตเตอรี่ดีนะครับ ตอนนี้สตาร์ทเครื่องยนต์อยู่นะครับ เครื่องยนต์ดีนะครับ เครื่องยนต์ดีมากนะครับ เพราะว่าคันนี้ผมขับมาจากกรุงเทพมหานคร ขับแบบสบายๆนะครับ แล้วก็อัปเดตในเรื่องของตรงนี้นิดนึงนะครับ แผงกันร้อนจะเป็นของเดิมจากโรงงานนะครับ ลูกค้า โอเคนะ ก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ เอาไปก็พร้อมใช้งานเลยนะครับ รถมือ2รถเก่าเราต้องเข้าใจครับ มีบ้างนะครับ เล็กๆน้อยๆแต่เรื่องปัญหาหลักๆใหญ่ๆ อย่างเช่น 1 เรื่องเครื่องยนต์ เรื่องเกียร์นะครับ เรื่องความร้อนไม่มีแน่นอนออกจากมือผมนะครับ แล้วก็เรื่องชนหนักไม่มีแน่นอนครับ รถจะมีเบียดมีครูดบ้างปกติตามการใช้งาน มีเคลียร์สีบ้างตามการใช้งานนะครับ แต่ไม่มีชนหนักแน่นอนนะครับ ถ้ารถชนหนักผมจะไม่ซื้อเข้าเลยนะครับ มีลูกค้าถามคันเข้ามาเยอะแยะมากมายนะครับ ลองไปดูคลิปเก่าผมได้เลยนะครับ คลิป Trailblazer นะครับคลิปเก่าๆมากนะครับ อันนี้ผมแจ้งลูกค้าตรงๆเลยว่ารถชนหนัก รถพลิกคว่ำรถโดนตรงนี้นะครับ อันนี้ผมแจ้งตรงๆนะครับ ถ้ามีนะครับ ถ้ามีแต่คันนี้ไม่มีแน่นอนครับสำหรับเรื่องตัวเบาะไฟฟ้านะครับ ก็สามารถปรับได้นะครับ ปรับผนังพิงได้นะครับ ปรับองศาได้นะครับสำหรับการใช้งานของเบาะไฟฟ้านะครับ โอเค ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ รุ่นนี้จะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับ ลูกค้า โอเค ผมจะพามา test ในเรื่องของระบบเกียร์กันครับ โอเคนะ ใส่แล้วก็วิ่งได้เลย คันนี้มี multifunction ที่พวงมาลัยนะครับ ช่วงล่างดีแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมจะพามา test ระบบเกียร์กัน ตั้งแต่ออกตัวเลยแล้วกันนะครับ เนี่ยออกตัวเนี่ยแหละ โอเคนะ โอ้โหแรงเกียร์เปลี่ยนนุ่มนะครับ ลูกค้า เกียร์เปลี่ยนนุ่มมากนะครับ เกียร์หนึ่งเกียร์อันนี้เกียร์3แล้วมั้ง โอเค เกียร์3โอเค เกียร์4ครับ อันนี้เกียร์เย็นอยู่นะ เกียร์เปลี่ยนนุ่มมากครับลูกค้าแน่นอนครับ รถขับดีนะครับ ขับมือเดียวด้วยนะครับ ตอนนี้ผมขับประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว นะครับ น้ำมันก็จะหมดนะครับ kick down อัตราเร่งดีนะครับ โอเค ถือว่าขับดีใน weight ของรถ 7 ที่นั่งนะครับ คันนี้ตอบโจทย์ครับ ประหยัดน้ำมันแล้วเครื่องดีแน่นอน เพราะว่ารถคันนี้เครื่องสดมันไม่เคยติดแก๊สนะครับ ถ้ารถติดแก๊สก็จะ ต้องดูกันอีกทีสักนิดนึง แต่คันนี้ดีมาได้เครื่องสดนะครับลูกค้า ก็จะประมาณนี้ครับ โอเค ย้ำอีกทีนึงนะครับเผื่อใครหลาย ๆ คนยังไม่ทันครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,000 ซีซีครับ เกียร์ออโต้ 4 สปีดนะครับ เป็นตัว Q Limited นะครับ เพราะว่าตัวนี้จะมีหลังคาซันรูฟให้ด้วยนะครับ ผมขายอยู่ที่ 179,000 บาทครับลูกค้านะครับ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุหนักนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยมีการเคลียร์สีบ้างตามอายุการใช้งาน แต่ถามว่ารถใช้ดีไหมใช้ดีมากครับ เพราะว่า Toyota เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องความทนอยู่แล้ว ขึ้นชื่อเรื่องความเหนียวอยู่แล้ว และที่สำคัญนะครับรถคันนี้นะครับไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ เป็นรถเดิมนะครับ รถไม่เคยติดแก๊สจริงๆครับ เครื่องสดมากนะครับ เพราะว่าผมก็ได้ service บ้างแล้วในส่วนหนึ่งนะครับ ในเรื่องของโช้คผมก็เช็คแล้วนะครับ ในเรื่องของลูกยางเพลาขับอัดจระบีเพลาขับให้แล้วเรียบร้อยนะครับสำหรับคันนี้พร้อมใช้แน่นอนครับโอเค เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าครับสำหรับคลิปนี้ผมฝากไว้ด้วยครับ Toyota wish Q Limited ครับ สวัสดีครับ